แต่นี่ตัวทีเล็กกูหรอกพูด ว่า
เก้าวาคือล้อมใหญ่เลยมันบ่
ว่าลาวเด้อคนว่ารัฐบาล
เด้
ลาวนี่แหละ
ล้อมใหญ่ก็คือตัวเก้าวานี่คือล้อมบักใหญ่แม่นบ่
บักไงล่ะ ล้อมบักไง นี่เขาเอาตัวนี้
มันมีล้อมที่เกิน 10เกิน9 วาจากล้อมบ่
เขาที่เฮ็ดมาตั้งแต่เก่าวะ
เขาเพิ่นเอาเลขที่
เล็กที่โอเล็กที่ ความสูงแล้วแต่ปริมาณของเขาความกว้างนี่ ประมาณ2 วาครึ่ง
ครับ
หน้ากว้างคือความกว้างคือเฮียนนี่แหละคือหน้าจั่วนี่ ความกว้างก็ได้เฮ็ด หน้ากว้างแคบก็ได้ยาว
อืม
ได้สูงตอดหวดมาแล้วแต่ผู้มัก
ครับ
คันผู้เฮ็ดสั้นๆเฮ็ดกว้างๆเฮ็ดคือผู้สำเภาน่ะ แบบนี้แล้วแต่ผู้เขามัก
อืม
เฮ็ดสองไกลที่เฮ็ดน่ะ สองทาง
อ๋อพุ่นละ เอาธงนั่นเอาผ้าหลวงพ่อไปนั่นเด้
ทาเลี้ยงไว้ผัว
<laughs> อยู่แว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 ่เด้ ลมมาดีดีเด้ตรงนั้น
ยามมานี่ยามเมาเหล้ามาก็กินคือล็อกเขาเจ้าของซะกินนั่งกินเหล้าซะหาเลี้ยงน่ะ เมาเหล้าก็ตกล้อมเขาซะ
อืม หน้านี้ที่เนาะเรียนว่าวเนาะ
โอ้ยขนาดนี้ล่ะ
แต่ก่อน เว่าวธนูเรียน ดื้อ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 
เจ้าลูกกินกะ ไปเป็นร้านนั้นร้านนี้ท่านเจ้าของตอนแล้วดินะ
กินลาบเป็ดแล้วบัดนี้
อ๋อมีคนสูงเด็ดเลย
ตอนแรกว่าสิบ่ไปได้ยินข่าวว่าผู้สาวอีนี่ไปว่าติ
เออ
ไปว่าติบัดนี้
เขาบ่บอกกันไปได้ไหมที่เขาคล้องคอไปแล้วบัดนี้
พ่อผู้สาว
ผู้สาวก็เลี้ยวหาดิ ไอ้ที่โทรศัพท์พวกนี้เนาะ
มีแล้วมีแต่จดหมายรักแต่ก่อน
เบิดแล้วมาหนอง ขึ้นนี่ขึ้นน้าใหญ่
ฉันรักเธอที่สุดในโลก
มีไปได้กับไปเด้ นี่สิ
สุชาติมาซอยเจ้าบอกว่าไง เราค่อยไปต้นเขา โอ้บอกว่ามันแม่งวัดก่อนตัว
อันไหนมาก
ก้อนนั่งอยู่นี่ก้อนเขาก้อนนั่งอยู่นี่ คุยดอนเล่นไปก้อน ว่าเหยียบจากกันมันห้องว่ามันกลับมันอยู่ว่า
ไอ้จำได้ปีนะ ปีรถคันอยู่ร้านปากยังบ่รถคันสีชมพู รถตู้เกียร์
บ่ได้สังเกต
ปีนั้นไอ้พางาหมอไปตีมวยกับแยก เพื่อดอนสาร มือนั่นน่ะรถส้นเทียมบอกรถให้ ออกให้แยบ แยบมันคือแจ๋วแล้ว ผู้สุนิผู้สอง แยบบ่ทันมีบัตรเนาะเขาจะจับที่ท่านมันมีด่านเนาะวะเขาบ้านคือยวน ที่โปแยบเขานี่แหละ ไปสี่คนนะกับบักกะกับบักลำ จะเตรียมเอารถแค่นั้นเหรอ ที่แรก
ไม่ได้ดิ
จำได้วันนั้น
ดีชนะอันบ่
โอ้มันจะไหนคือสิมุมเนาะ ตีกับตีเป็น ขวดแค่นั้นหรอ น้องเมียใส่น้ำ เสียใจไปให้น้ำผู้ให้ผู้เป็นเหลว
บ้านผ่าคนผู้ให้
เรียกก็เป็นที่เลี้ยง น้องสารก็คือเป็นมุมอยู่จริงๆเลยตัดแบบนี้ ถังละ2,000เนาะจริงๆงั้น2,000ธรรมดานะ ตรงไว้100คนตีคนนี่100ค่ารถจากอำเภอดอนตาลมาฮอดบ้านได้ค่ารถกลับบ้านนะ ไอ้ตรงไว้100ที่ตรงไป ค่าแท้นะ
ครับ
ก็ได้
เราไปตีดูว่ามัน
บอกว่าไปตีตั้งอำเภอไม่ใช่ดอน น่าจะตีบ้านเขาขายตีบ้านเขาเขียวนี่ ตีบ้านเขาขาย ตีท่าเขียวบอกว่าตีท่าเขียวเพื่อกระทางมันเพราะเขาจะไปตั้งไก่อยู่แล้วนะ
ไปกับไปยัง ไปว่าให้งู ไปเพียหลายเลย
ข้าวอัน
ว่ายมูว่าเด็กเด็กให้อีก ว่าจนขึ้นปาก เมื่อเอาของเรา นั่น ไม่ผมย่างที่
ตีบนเลี้ยวอยู่ที่ขึ้น
ก็
ไม่เลี้ยวไง
ถ้าสายแล้วก็มาเอาของเราเนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วเตะ
แล้ว
อันตัวมันจะออกก็ต้องขายไอ้มันจะของ
โอ้ยเฮ็ดแบบเก่าแท้เดียว จังซี่ล่ะเขาโบราณเฮาเพิ่นพาเฮ็ดแบบ
เรามันคนมือกันเป็นแบบโบราณไป
โอ้ยเฮ็ดอันโบราณเฮาเฮ็ดจังซี่ล่ะมันถูกแล้ว
ฮะ หมวก คือบ่เห็น
กันเห็นอยู่หลังบ้านกับพ่อใจอยู่หน้าบ้านใจอยู่ จะเบิ้ม มึงปาดหัวเป็ดจี้ไหม โบราณมาตีเขาขั้นตีผู้เดียวขั้นคุ้มเคียงกัน มีความพังเพยด้วยขั้นปาดคุ้มเขาเคียงหำนี่ได้เขาเป็น150ที่
เด้ เด้
ตีพวกเขาตีเขาผู้เดียวมันแน่นด้วยที่ คุ้มเขาอ่ะ
เป็นการเป็นสูตรนับของโบราณเด้
แม่นบ่ล่ะ โบราณว่า
โอ
ตีก้ว้างตีแคบคนหนึ่ง ยามมื้อแลงเพิ่นจูดเอาเทียงจูดอ้อมล้อมของเขาไว้เพิ่นจูดเพื่อหยังกันว่า
บ่จัก
กันขโมย
เด้
ใช้ไฟจูดอ้อมล้อมเขาไว้
โอ้
แต่ว่าคนต้องแปะตักกันที่หูจักนะ
ก็สิเม็ดมันก็สิเหี่ยเนาะ
พอมีเฮียเราไม่ถึงหูจัก
เด้ผมมีห้อยพร้อม
เขาอีหยังไหนมาเต้น พระเจ้าติ
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า105
เขายังได้เฮ็ดนาแต่ละเฮ็ดคนเฮ็ดได้
หอมมะลิ
บัดนี้อีกยามมื้อแลงเป็นหยังผู้เฒ่า
หา
คือมากวดปากกวด
ได้50 ถุงคนเฮ็ดผู้เขาบ่เฮ็ด
น้ำเดินบ้านเดินซองรอเฮียนรอตาม
เป็นหยัง
ทำกันแล้วนี่ล่ะเย่งก็ได้หา
หนึ่งยามมื้อแลงก่อนขึ้นนอนนี่
เพิ่นก็ได้ 100กว่าพุ่นแหล้ว
มีผ้าดาเล็กเก็บเขาไว้ดีๆผ้าขมุยมาผ้าปังนาวมาจะจับมีฟันหัว
จ้ะ
เด้
เขาต้องเสียงไว้ สมัยก็จนมาเนี่ยแบบนี้เสียเพิ่นคือกวดรอเฮียนรอซานทางคนออกคนเขาเชื่อว่ากวดแล้วเขาขึ้นนอนเขาบ่ได้ย่างวะ
ครับ
คันลุกขึ้นเห็นห้อยย่างเข้ามานี่
แม่นแล้วว่าติ
คันคู่มือนี่มันสิมีหลักฐานว่าขโมยเข้าบ้านคนมาทำที่การ
ครับ
เหตุผลของเพิ่นอยู่หัน คำว่าบ่มีแนวนี่คำโบราณ
สมัยตะกี้ก็มีคนขึ้นบ้านอยู่เด้ สมัยเป็นเด็กน้อย
นี่เด้อเนาะ นั่นแหละ แต่ว่า โอ้โหก็สมัยตกลงโหลดเนาะตะกี้เนาะ
ครับ
เรียนว่า อีสานบ้านตัวของผมรอบๆ
นี่แหละรถเกียร์
นี่ละนี่ละ เลี้ยวไหม เลี้ยวว่าท่านน่ะ
รถอีสานรีวิวนี่แหละ
เลี้ยวเราไปมา แต่ว่าตรงที่ออกอาการเจ็บมือละ มือรุ่นเดือจะมีอาการเนี่ย
<laughs>
นี่หายขี่รถไปหาขี่เขาตั้งแต่
ครับ
นี่นะ
ไอ้แดง ไอ้แดงแล้ว
ซัก
นะ
ปาดหัวเป็ดจี้ได้นั่น
แล้วก็
ปาดหัวเป็ดปิ้งดู
แต่กี้เขามีอัน มีไม้ตีเข่าประจำตัวนี่เนาะ
ของพอแล้ว
ของใครของมันนี่เนาะ
แจ้งที่ใส่เด้อ โบราณมันเป็นหนังนี่หนังกล้วยแท้ๆเด้ ถ้ามันขาดปุ๊บไอ้จี้แก้มเรา แซ่บอยู่ละ
เพราะว่าถ้าไม้ตีเข่าของเจ้าของนั่น มันสิได้น้ำหนักแล้วก็ตีดี
มันลึงมือคือรถนั่นแหละ
เจ็บมือหน่อย
คือโตขับรถสมมติโตขับรถเขาดีนิ่งๆแต่ขับรถเกียงปิวนี่
ดึงมือ แม่น
คงเลยพอเวิร์กว่ากัน
power อยู่ครับ
รถเกียงไปนั่งมันเอาที่เกาะไปก็ได้
แต่ว่า power แบบเก่าๆนะมันก็หนักก็
ว่าจะออกตัวได้ยังคล้ายๆอยู่ดอก ที่ไอ้ตำต้นไม้เขาที่คน มันก็แน่ อันนี้วงยันเนี่ย
เดี๋ยวใส่กระเป๋าเลย
อย่าลืมกันว่าเบื้องน้ำ มันเตรียมแห้งแห้ง มันแห้งเลยเรื่อง
วัดเอาไป ได้หลายขวดแล้วเนาะ
โอ้ยบ่เฮียเนาะ
คือเขาว่าล่ะอ้อยอ้อยอ้อยกันขันเอาคนตัดเอาคนขึ้นเนี่ยได้หลายก็อ้อยรถตัด มันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
บัดรถตัดคือได้ทั้งใบทั้งหัก
เออเราว่าได้หน่อยได้หน่อยพอคนตัด ไอ้หนึ่งต่อไอ้หนึ่งเทียบกันนะ
เสียงวะ มันหล่อใส่คนต้น อันนี้กันตีเขาตีได้หลายคนรถ
หรือได้หลายคนรถสี
เกี่ยวมันก็แม่นอยู่ ได้ผ่าว่าได้ไป10 สอบไปที่ ว่าแล้วเขาเกี่ยวเนาะ คุณรู้ตีเขาเดียวกุ้มก็ได้เพียงหำเลยนะ
เป็นหมาอยู่
มันนี่โบราณตีเขาเดียว กุ้มเขาพ้นปตาง่ายเด้คิด
เออ
ศาสตร์กุ้มให้จอมแหลมคิดจิวกันนะ
เออ
ที่มาให้เขาซอย
ถ้าเขาประเด็นน้าข่อยตัวเพิ่นน่ะ
อืม
ไปมาให้เขาซอย
นั่นเขาปูคนก็บ่ออกเด้เอาออกไปดอกมา
ไอ้เดี๋ยว
เก็บตัวไว้ตัวเดียว
เพียงแนวเพียงฝากถุงหัวยืนมือว่าคนเดียว
อืม
จิวกัน ใครจะได้หน่อยได้หลายนะ
เถียงก็ได้ดีป่ะนะคันตีเอาอะ
เฮ้ยมุงเหียนก็ได้ดินะ
เสืองามแล้วแต่ก่อนเนี่ยงามก็ยังเลยรวยสวยอยู่
ผมเนี้ยรถตีผมเนี่ย
มุงชนะก็ได้ จำมุงชนะตัวเลี้ยงไก่ไปไก่ขึ้นไปเคี้ยไปนะ เดี๋ยวแต่ว่า ผมมีเราโทรหมักไว้ปะ
โอ้ยหมักกับท่านได้เปลี่ยนเนาะ ทำอ่ะ
ยันยังไงห้ามศูนย์ ฉันพาน้ำอยู่อ่ะ
ว่าน้ำไม่กินกันเนาะ
บ่ หายยัง
โอ้โหเนี่ยมันยันเนาะ
โบราณว่าไปเหล่าตัวตอนเดียวเอาเราลงหายตัวล้อมกันได้นั่นคนก่อนถึงเมาลงก่อนนะ ก็อยากให้ตีกันคันท้ายเป็นซึ่งตั้งกัน โอ้โหเป็นที่เรา
ตุ้มไปลอยชิ้นเลย ตั้งแต่พูด ยังว่าเป็นดีคนน่ะ
เออมันลอยทิ้งหน่อยทิ้งข้างหลัง
ตุ้มไม่ยิงเป็นให้ตัว
นั่นน่ะย่างไปหันรู้ไปว่าที่ไว้ให้เรา โอ้ย
ท่านพ่อให้เรากินเราตัวสมัยก่อนนะ
ไม่สักนี่ไอ้เฮ็ดช่วยโรงเรียนนี่ไปประกวดทีนึง คนนั้นก็ขอคนนี้ก็ขอ ไม่หมกเกี้ยว่าก็ไม่เป็นเกิดไปครับไอ้ที่เฮ็ดไว้อยู่ที่ผมเฮ็ดถึงว่า หอยไว้ที่ไหนเดี๋ยว เนี่ย ยามไม่ ที่เฮ็ดหมองนี้เป็นหมองใดหมองนึงหมองเก็บของอะไรของเขา
เก็บไปเนาะ
เฮ็ด
หายากอยู่
เอาไปร้านก็สิมาโชว์อยู่ แนวนี้เป็นแม่ แต่โบราณเพิ่นถือว่าควายสูงกว่าคนก็บ่เป็นหยังใส่หน้าจั่วที่ตากแดดแคบเลย
บ้านที่เฒ่าเนาะโอ้ย
โอ้ เอาประทันต้น แต่อยู่เงี้ยไงสิล่ะ เขาควายผู้ใดที่เฒ่าไปแล้วเอาไปหาที่เกียจ
ยังติดตาอยู่อันที่ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเนาะ
เป็นน้ำหนาหมู่เฒ่าหมู่ ที่เกี่ยวกับเจ้าเลี้ยงงัวพร้อมเนาะ มีทั้งงัวทั้งควาย
นี่แต่เขียนแล้วเรา เป็นนักเรียนเขาเลยเป็นผู้ไปเรียนอยู่พญาไทเนาะเราตรงนี้คน คือเบิ่งให้พยายามกับพี่ปากกับพี่จ้อยพยายามเราอยู่พญาไทเราไป นักเรียนเรานั่นจากเราเนาะตลาดสดนะ แล้วเราต้องอยู่นี่ด้วยกัน
เอาไว้กินด้วย
น้องคุณหน่อยของเขาด้วย
ธรรมดาเลยครับนี่
ถามมึงนะ ถามผู้ใดผู้ย้ายก็เสียเลย
ถามยายสอนนั่นแหล้ว
ถามอีปากกัน ว่า
ก็จะหู
อีพอยิงคนอีกทีว่า แล้วก็ยิงคนหน่อยกว่าเราจะได้ง่ายนะคนตัว
ได้ยินแต่ยายน้อยว่า ครับอุ้มผมไปยามโยนโคก
อันนั้น
หัวไปโขกลูกโขกแล้วให้ท่านผม
เมื่อมันคุกดอกเพิ่นกัน ที่พ่อไปเขาซุ่ม
ตาราง
เป็นซุ่มเป็นซุ่มเอ๊ะแต่ล้างมันเฉยๆ ซุ่ม ตัดไว้นะ ได้เลยเด้ไอ้เจ้าไอ้เป็นเด็กน้อยนะบ่น้อยเป็น แบ่งพวก เรียนต้นปี ก็เตรียมเลยนะ
ครับ
ต้นจันทร์ ขัดไว้เอา กินแต่เด็ก
ที่รักง่ายๆเนาะ
เพื่อนมาตัวมากินเราจะขาดไว้ถึงอะไร ก็จะอยู่เป็นหมูก็กิน ความเก่าความหลังแล้ว เป็นเกมม้วนกันอยู่ตัวมันวะ ก็กับพ่อหนักเนาะ
ไว้ไปหลายสมัยนั้น
ไปที่ไหน
ไว้เสียตัวตองตัวบ่มีปัญหา
ถ่ายถ่ายซื่อๆเนาะบ่มาจีซอยเนาะ เลี้ยวดีเฮ็ด
เลี้ยวเนาะ เลี้ยวตัวเนาะ
อีกสองฟัน
สีเลี้ยวก็เลี้ยวตัว
ง้างไปนะ แล้วดีทิศ
เสร็จแล้ว
เบิ่งไอ้ที่บอกก่อนที่โปรไฟล์เฮ็ดจังซี่ขึ้นนะ ขาออกจากกันเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความแท้มาดันแม่
นะ
ไอ้ยังก็เขาก็ไปแล้ว
เจ้าบ่เดียวว่าเดียวนะ ไม่ได้รถแต่เมื่อกี้
บ่แวะบ่ใครแวะครับ
ใครไปเสีย
โอ้ยมัน ติดงานมันอยู่
งานนี่หยัง
งานที่เขาคอยเพิ่น